ต่อเนื่องต่อเนื่อง อ้าวเล่นคิงบาวีเหรอ เล่นคิงบาวีวะ ในที่สุดข้าก็จับเจ้าได้ไอ้พวกชนชั้นต่ำ ใจเย็นพ่อตัวโตเดี๋ยวสิเราคุยเรื่องนี้กันได้นี่ พวกจักรวรรดิมันก็ต้องการที่จะพูดคุยเสมอแหละข้าต้องการจะสู้เว้ยมา มึงจะสู้อย่างเดียวเลยไอ้นี่นี่อืม นะสู้ก็สู้มามา มา ตบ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 อุ้ยทายมันโกงที่หายเลย คำรามใส่มันเออ โดนแน่ไอ้ฟินไอ้ฟิน อ่าไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้เวลาเปิดยุทธวิธีวิ่งเข้าถ้ำแล้วโว้ เดี๋ยวเซ่เรายังคุยกันไม่จบ หนีว่ะ มาเราเล่นคิงบาวีอะ ว้า วิท่านี้ท่านี้ต้องอัพท่านี้ต้องอัพ ท่าตวัดมือเนี่ยตามกระทืบมัน แม่งเพิ่ม buff แบบ buff โหดมากอะ ไม่มีขาวด้วย มึงเอามึงหนีอยู่ไหนนี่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  ตบแม่งเลยเออมึงจะหนีมึงจะหนีมึงจะหนีมึงโอ้แม่งหนี แม่งปาคอยแม่งหนีมันทำเหมือนเราเลยตอนเราเล่นฟินนะเราก็ทำอย่างเงี้ย <laughs> โอ้มัน เดี๋ยวจะเก็บท่าตบไว้ตบมัน ปุ๊บ หนีไหนมึงไม่ต้องหนีแล้วนี่มันตัวใหญ่ ว้าตบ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  ตบ หนีแล้วหนีอ่ะเฮียหนีอ่ะ ตบมันเลยตบมัน ว้า เฮ้ยกูตายกูตายกูตาย ดูเหมือนข้าจะฝ่าหินพวกนี้ไปได้นะรีบลดคอนของข้าซะไอ้พวกเศษหิน หยุดวิ่งแล้วมาเผชิญหน้ากับข้า หนีไว้หมอมีเสียตัดทรงผมด้วย หนีแล้ว ดูท่านี้โหดท่านี้โหด โอเค ไป ไปไม่ได้เอากด ดับเบิลยู เอาดิมานี่มานี่มานี่อย่าหนีมึงอย่าหนีมึงตายมึงตายมึง อย่าหนีแก มันบังคับปะวะ พอเราพอมันจะตายมันไม่ให้เราตี โอ้ยหิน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  เล่นหินเหรอ อย่าหนีนะมึงอย่าหนีนะมึง ตายมึงตายไงไงล็อกอีกแล้วล็อกอีกแล้ว เฮ้ย หินตก เอาอีกแล้วตบแม่งเลย บัฟแม่งโคตรเยอะเลยว่ะ โหดมาก โอ้ยตีไม่โดนตีไม่โดนเดี๋ยวดีกันนะ มาดิมาดิไม่กลัวด้วยไม่กลัวด้วยไม่กลัวด้วย เฮ้ยเดี๋ยวกลัวกลัวได้กลัวบ้างก็ได้มาไม่กลัวแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ย มา มาดิมาดิ มาดิมาดิอย่าหนีมึงอย่าหนีมึงหนีแกหนีแก หนีไว้เหี้ยกระจอก ไปเลยไปเลย เอาอีกแล้วหนีอีกแล้วโชว์ความแข็งแกร่งหน่อยสิพ่อหนุ่มก่อสร้างเฮ้ย วิ่งหนีกูอีกแล้ว มา ผมไม่รัวเลยว่ะท่าเนี้ย มาเอาอีก ซีน เหนื่อยเว้ย ส่วนข้า ไม่เหนื่อยเลย ใช้ทุกคนจากอาณาจักรเป็นคนคุยโวโอ้อวดกันเหรอ ไม่ มีแค่ข้าคนเดียวแหละที่รักข้าชื่อฟินไดมอนด์ เจ้าทำให้ข้าสนุกนะไอ้ฟินไดมอนด์ข้าชื่อวาวีนะ เจ้าทั้งคู่ตกลงกันได้แล้วเหรอ เราคุยกันเรื่องไวโอลินได้หรือยัง มาเรามาคุยกันเรื่องไวโอลินกับสงครามครั้งนี้กันดีกว่า จบ ตกลงไม่ได้สู้กันใช่ไหม <laughs> หนีกันไปหนีกันมา เฮ้ยตัวนี้โหดโหดฟินบาวี เฮ้ยได้ยุงมาตัวหนึ่งปีศาจและพิธีกรรมงั้นเหรอนี่เป็นเรื่องที่น่าตกใจยิ่งนัก แต่มันไม่ได้อธิบายถึงการโจมตีหมู่บ้านของเรานี่ บุกโจมตีงั้นเหรอไม่จริงอาณาจักรของเราไม่เคยบุกหมู่บ้านฟอเรสต์นะ แล้วทำไมการสอดแนมของข้าถึงได้เห็นกองทัพของเจ้ากำลังเดินทัพไปยังหมู่บ้านลีบท็อปล่ะ ว่าไงนะ งั้นมาสืบเรื่องนี้ด้วยกันในฐานะพันธมิตรเอาว่ะแย่แล้วมึงใครมาบุกวะไปฟาร์มมาแล้ว ได้ตัวใหม่มาโคตรโกงเป็น buff buff เพิ่ม buff โจมตี เป็นนินจาเต่านะฮะได้นินจาเต่ามา แม่งโคตรโหดอ่ะเพิ่ม buff โจมตีให้เรามาในเรื่องหลักต่อเลย เนี่ยไอตัวเนี้ยไอเต่าเนี่ย ว้าแย่แล้วมาดูมันได้ส่งกองทัพปีศาจมาลุกรานอาณาจักรของข้า ต้องมีแชมเปี้ยนหนึ่งคนสำหรับอาณาจักรนี้ <laughs> มีทั้งหมดสามคนแต่ข้ามีเวลาช่วยแค่สอง มาลุย บุกเลยบุกเลย ไปเยอะเรียกมาเยอะ นี่เป็นไรวะตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว โอเคผิดทางไม่มีอันนี้ไปไหน ลงล่างเอานี่ไงโอเคช่วยนี่ก่อนช่วยพี่เต่าก่อน อืมอืม โอเค ต่อไปหน่อยเออเยี่ยม ไม่มีอะไรนะตรงนี้ โอเคกลับขึ้นไป ทางมันใหญ่ยิ่งหายเลยอะ งงเอ้ยงง โอเคไปงี้ อ่า นี่ไงทางซ้ายนี่เอ้ยทางขวานี่ บัฟโจมตีตมตุ้ยบัฟโจมตีแล้วโคตรโกงเลย ไปไม่ได้แล้วอะ ไปลงไปข้างล่าง อะไรสี่สิบวิวะรีบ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 เนี่ยไปละ ทางไหนวะนี่เหรอ ไปข้างล่างข้างล่างเนี่ยโอเค ทางไหนวะทางนี้เหรอ ทางซ้ายทางซ้าย พวกจักรวรรดิมาแล้วมาถึงแล้ว ข้าต้องปกป้องหมู่บ้านมาพวกเรา ไปไปไปเร็ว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 เดี๋ยวไม่ทันสิบสิบวิสิบวิ แล้วมาแล้ว ไหนอะ อ๋อรอรอเวลามันจะเสกพวกมาโอเคพวกจักรวรรดิอยู่ที่นี่แล้วตีมันตรงที่มันเจ็บพวกเรา ป้องกัน ไปป้องกันบ้าน ไปทุกคน ลุย ว้าว ปุ๊บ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 รัวรัว ตบอีก โอ้แม่งออกแมปอะตีไม่ได้ แม่งกระบับเหมือนกันวะ โอ้ยตายตาย โอ้ยแม่งกระบับเหมือนกันโอ้โหแม่งโหดว่ะ แม่งทั้งบัฟทั้งเกาะทั้งโจมตีอ่ะ ไปไป เฮ้ยตีตัวตีไกลก่อน แม่งโกง มาเป่ากูมาละ ปั๊บตีเร็วด้วยนี่หว่า โกงชิบหาย อู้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  รัวรัว รัวโกงชิบหายท่านี้ ปั๊บหน่อยพวก เฮ้ยแม่งมาอีกแล้ว แม่งมาเป็นเวฟเวฟอะ เอาไป ออกมาหนีหนีโอ้ยเต่ามันตายง่ายวะ โอ้ตาย ไปไป ไม่ยอมหรอก อืมไอ้มึงตายมึง ล่วง เฮ้ยมึงไปไหน ไม่ก็ระเบิดไปวางระเบิดเราบ้านเรา เขียนมาไกลนะมึง หมดแล้ว โอเคจบแล้ว <laughs> ไอ้พวกจักรวรรดิเจ้าเสน่ห์ไม่มีทางสู้หมีที่โกรธแค้นได้ เขาว่าข้ากระตุ้นความรู้สึกบางอย่างของพวกมันนะ จบ ให้ป้องกันบ้านนั่นแหละ โอ้คุณอีกแล้วเอาได้กระรอกแล้วเกือบไปแล้วนะ เออเพื่อเป็นการขอบคุณเผ่าลิฟและเผ่ากาดิเนียจะเข้าร่วมกับเรา ข้าสู้กับทั้งปีศาจและจักรวรรดิไม่ได้นะ ใช่ งั้นฟินกับข้าจะจัดการกับคนของเราเอง ส่วนเจ้าควรรวมเผ่าโฟโลเข้าด้วยกัน แล้วเรามาพบกันที่ดินแดนต้องคำสาปนะ เราจะตามหาจอมเวทเพื่อมาเล่นไวโอลินตัวนี้ จากนั้นเราจะจัดการกับไอ้เจ้ามาดุกชั่วร้ายนี้ด้วยกัน